ตอนนี้เราอยู่ เส้นข้างๆของ มหาลัยมหิดลนะคะ ด้านหน้าเนี่ยค่ะ มหิดลนะคะ นี้เราจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ เลี้ยวซ้ายตรงแยกสถานีตำรวจนะคะเพื่อนๆ เลี้ยวไปแล้วนะคะ สถานีตำรวจภูธรพุทธมณฑลแต่ก่อนนกเยอะมากนะคะ แถวนี้ตอนนี้ก็มีค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ไปแล้วนะคะ ตรงไปเลยนะคะเพื่อนๆว้าวว้าวว้าว ไปจ้าไปจ้า ทางนี้ บางเลนใช่ไหมคะทางนี้ ศาลายาบางภาษี ตรงไปนะคะ นี่ข้ามคลองอันนี้เป็นคลองอะไรเอ่ย ไม่มีชื่ออ่านไม่ได้ มันจะมี ทางลัดอยู่นะคะเราจะกลับ ตรงเส้น เขาเรียกอะไรนะเส้นทาง แจ้งวัฒนะทางนู้นนะคะแล้วก็ทีนี้เขาก็จะมีทาง เลี้ยวขวาเป็นทางลัดอยู่จำได้เพราะว่าเคยมาทางนี้นะคะ เนี่ยค่ะเข้าไปซอยเนี่ย ลาบอุบลจุ่มแซ่บ ลาบอุบลจุ่มแซ่บศาลายาบางภาษีนะคะทางนี้นะคะ เทศบาลศาลายาสิ้นสุดตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ไปแล้วรถก็เยอะนะคะรถเยอะนะคะ ทางนี้รถเยอะมาก ทางเลี่ยงช่วงเทศกาลกาญจนาภิเษก เนี่ยค่ะเราน่าที่จะเข้าไปตรงบางใหญ่ไหมคะ บางกรวยบางใหญ่ เราเคยมาถ่ายคลิปทีหนึ่งนะคะแถวๆนี้ค่ะเพื่อนๆก็ถ้าเป็นทางซ้ายมือก็จะเป็นศูนย์ฝึกของตำรวจนะคะ ศูนย์ฝึกของตำรวจ รถติดไฟแดงนะคะเพื่อนๆรออีกนิดหนึ่งแกรนกิติยาตรงไปค่ะ ฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ เมื่อ ก็คือ อันนี้เหมือนจะมืดเนาะแต่ว่าพอเปิดประตูรถออกไปยังไม่มืดเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆแต่ว่า รถคือเหมือนฟิล์มกระจกไปแล้วค่ะ ฟิล์มกระจกจะค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไป กันก่อนเรื่อยๆก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าทางขวานะคะอำเภอบางใหญ่ตรงป้ายเนี่ยค่ะเพื่อนๆบางใหญ่บางกลวยนะคะถ้าลาดหลุมแก้วกับบางเลนก็คือตรงไปนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มีอพาร์ตเมนต์นะคะรายวันรายเดือนนะคะ มีนวดอยู่ข้างๆด้วยค่ะ ทั้งนวดทั้งอพาร์ตเมนต์ แต่พอเห็นร้านนวดตรงนี้แล้ว ไม่กล้าเข้าเลยค่ะมันเป็นเหมือนกับ เป็นมืดๆแล้วก็มีไฟยุบยิบยุบยิบ ว้าวติดนานเหมือนกันนะคะเนี่ยติดนานเหมือนกันนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หมู่บ้านก็เยอะเหมือนกันนะคะ บ้านสุภาลัยวิวอีก170 เมตรนะคะ บ้านกว้างพื้นที่เยอะบ้านเดียบ้านเติมความสุขเริ่มต้นที่ 4.69 ล้านนะคะ โฆษณาบ้านให้เขานะคะเพื่อนๆนวดสปาแผนไทย ปิด5 ทุ่ม อ๋อเป็นร้านคาราโอเกะอยู่ข้างๆนวดไทยไม่มีไฟนะคะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ว้าว ซ้ายมือนะคะเพื่อนๆ ซ้ายมือเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียนแล้วก็ศูนย์ฝึกด้วยใช่ปะคะ แต่รถติดจริงๆนะคะเพื่อนๆรถติดจริงๆรถเยอะจริงๆ ดูบรรยากาศไปรอบๆนะคะเพื่อความไม่เบื่อ อันนี้รถ มานะคะหลอมแหลมนะคะก็คือมาไม่ได้เยอะมากมายจนหนาแน่นเห็นไหมคะของเขาวิ่งฉลุยเลย ของเราก็คือด้านซ้ายมือก็วิ่งได้นะคะเลนซ้ายมือแต่ว่าตรงเลนขวามือของเราเนี่ยก็คือเหมือนรถที่จะเลี้ยวไปบางกรวยนะคะเพื่อนๆรถติดนะคะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าติดอะไรนี่ไปได้แล้วค่ะไปได้หน่อยๆนะคะทีละหน่อยๆค่ะเพื่อนๆ ไปได้ทีละหน่อยๆเส้นนี้เราเคยไปแล้วค่ะเราเคยเข้ามาอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่เคยเข้ามาแต่เราก็เคยมาทั้งรถยนต์แล้วก็ รถมอเตอร์ไซค์เนาะ ดิฉันเคยขับมาคนเดียวก็เคยมาค่ะเส้นนี้ เขาจะไอตรงนี้เขาจะเทิร์นรถกลับนะคะของเราต้องตรงไปอีกหน่อย ตรงนี้จะเป็นตลาดใหญ่นะคะตลาดกิเลนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดกิเล มันเลี้ยวไปตรงนี้ได้ไหมบางเลน เขาให้เราเลี้ยวตรงนี้ไหมคะดู เลี้ยวเลยใช่ไหมคะ มันจะมีตรงหน้าอีกที่หนึ่ง อันนี้หอตลาดกิเลนค่ะไม่ใช่กิเลเนี่ยคือไฟนอหนูไม่มีค่ะเพื่อนๆไฟนอหนูหายไปฉันก็อ่าน เนี่ยค่ะฉันก็อ่านกิเล ขออภัย เนี่ยเราจะเลี้ยวขวานะคะเพื่อนๆ ไฟแดงนะคะติดไฟแดงค่ะเพื่อนๆติดไฟแดงเนี่ยแหละ รถฝั่งทางนู้นก็มีมาน้อยแต่เขาก็ให้เราไปน้อยเหลือเกินเนาะ น่าจะปล่อยทางนี้ไปนะคะ ขายตึกพร้อมที่ดินนะคะแถวนี้นะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ ตึกพร้อมที่ดินนะคะมีเบอร์โทรให้พร้อมนะคะ ไปแล้วจ้า เราก็เลี้ยวขวาไปบางกลวยบางใหญ่นะคะที่หน้าตลาดกิเลนนะคะเพื่อนๆนครปฐมนะคะ เนี่ยค่ะเลี้ยวมาแล้ว นะคะ เลี้ยวเข้ามาแล้วจ้า ถ้ายังไงแล้วนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่ติดตามและรับชมพร้อมชาแนลทั้ง YouTube แล้วก็ เพจนะคะสวัสดีค่ะ